ผมพัชระ พูลเจริญภักดีนะครับประธานเครือข่ายธรรมาภิบาลไทย ผมเองเริ่มทำเครือข่ายธรรมาภิบาลไทยเพราะว่าเพื่อนรักถูกยิงตาย และเจ้าวาด ก็ถูกฆ่าตายเราก็เลยทำเรื่องนี้มาตลอดเสร็จแล้วผม ก็นับถือหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ไปก็รู้จักน้องสองคนนี่ ก็โดยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครแต่ว่า น้องเขาเนี่ย ส่งคลิปมาให้แล้วผมก็เลยเห็นว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษาและเพื่อความเป็นธรรมในสังคมเนื่องจากว่า ลุงตู่ท่านขับเคลื่อนประเทศไทยแล้วก็ให้สังคมมีธรรมาภิบาล เมื่อเขาขอร้องมาผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เพราะซีกหนึ่งผมก็เป็นสื่อผมมีรายการธรรมาภิบาลไทย ด้วยผมก็เลยพาน้องสองคนไป ขอความเป็นธรรมที่ สำนักนายกรัฐมนตรีโดยมีท่านสมภาสเป็นคนมารับเรื่องนะครับทีนี้ในวันดังกล่าวก็ได้มีการมอบคลิป เมื่อมอบคลิปเสร็จเนี่ย ทางสำนักนายกก็แนะนำว่าคลิปนั้นเนี่ย จะต้องให้มีผลทางกฎหมายก็คือให้น้องเขา นำมามอบให้กับ ผู้อำนวยการปปช.จังหวัดชลบุรีเพราะว่าเหตุมันเกิดที่ชลบุรี โดยสาระสำคัญที่ให้การวันนี้คือ คลิปเขาทำด้วยความสมัครใจ สติปัญญาสมบูรณ์ครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะพาเขาไปตรวจ ร่างกายเพราะว่าน้องเขาเนี่ย ไม่ได้ให้การด้วยความสมัครใจเขาถูกซ้อม และน้องเขาถูกซ้อมครับถามเขาได้ประเด็นแค่นี้ประเด็นว่าน้องเขาถูกซ้อม เขาไม่ได้ให้ความด้วยความสมัครใจ สองการเซ็นรับรองรูป เขาก็ไม่ได้สมัครใจแล้วก็เขาก็ได้ให้การกับ ผู้บัญชาการภาค2ใช่ไหมเขาได้ให้การผู้บัญชาการ2ที่ สโมสรตำรวจว่า เขาไม่รู้เรื่องเลยปริ้นรูปมาให้เขาเซ็นครับประเด็นอยู่ที่ว่าปริ้นรูปมาให้เขาเซ็นอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้ดูรูปเลยว่า เขารู้จักหรือไม่ตกใจกลัว เขาก็เซ็นรับรองรูปไปซึ่งเขายังไม่รู้ว่ารูปเป็นของใครเลย เขาก็เลยขอให้ถือสำนวนใหม่ ประเด็นคือว่าที่มากราบเรียนปปช.คือ ให้ถือสำนวนใหม่ตามที่เขาให้การกับ พลตำรวจโทอิทธิพลผมก็ไม่ทราบนามสกุลนะน้องเขา ใช้สำนวนมันนี่สองสำนวนสำนวนที่เขาถูกบังคับให้เซ็น อันนี้สุจริตนะครับแล้วแต่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วแต่ท่านจเร แล้วแต่ปปช.แล้วแต่ สำนักนายกรัฐมนตรีครับ ประเด็นวันนี้ก็คือยืนยันอีกครั้งว่าหลังจากไปกราบเรียนนายก พร้อมมอบคลิปเนี่ยทีนี้คลิปก็เลยต้องมาให้เขามามอบให้ประเด็นคือคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายจริง ใช่ไหมฮะยืนยันเนี่ยเขาถูกทำร้ายร่างกายครับเดี๋ยว
พูดถูกยังไงให้เขาพูดนะครับ
ตอนสอบครับโดนทำร้ายร่างกายตอนสอบครับ
พูดเลย
สอบที่พัทยาครับ
อยากจะถามเลย
ทำร้ายยังไงฮะทำร้ายยังไง
ตบบ้องหูครับ
ใครครับใครทำ
พวกห้องสืบสวน
บอกว่าตำรวจแหละไม่ต้องพูดชื่อไม่พูดชื่อนะพี่
ครับตำรวจนะครับ ครับ ไม่รู้จัก
เพราะเราไม่รู้จักเขา
แล้วหลังจากนั้น
ครับก็หลังจากนั้นก็ ไม่มีแล้วครับ
ก็ไม่มีหรอกก็คือว่า เป็นไปตามนะครับคือ
ที่เขาตบหัวทำไมฮะให้ทำไมฮะ
เขาน่าจะทำ
ต่อไปนะต่อไปเป็นไรอย่างเงี้ย
คือว่าพี่
นี่สื่อเยอะ
บางอย่างเราไม่อยากจะแบบเรียกเดี๋ยวมันทะเลาะกับตำรวจผมไม่อยากทะเลาะกับใครผมหาเช้ากินค่ำ
คือเขาไม่อยากเขาไม่อยากยุ่งกับตำรวจ
พี่ฟังนะ ผมหาเช้ากินค่ำผมไม่อยากทะเลาะกับใคร
แต่มาให้ข้อมูลจริง
ที่ผมมาเนี่ย คือเราอะ ไม่ได้เอาเงินไปให้ตำรวจแค่นี้เอง ผมไม่อยากมาทะเลาะกับตำรวจฝั่งนึงฝั่งนึงเดี๋ยวเขาก็ มาขู่หรือมาทำร้ายเราอีกผมขอว่าผมไม่พูดชื่อตำรวจอะไรมีปัญหาดีกว่า ผมแค่จะหากลับไปหากินเหมือนเดิมพี่เข้าใจป่ะแค่นั้นเองพี่
ก็ประเด็นคือมาเพื่อยืนยันว่า
มาเพื่อยืนยันว่า
ไม่
เราอ่ะไม่
ว่าคลิปทำโดยสุจริตแล้วไม่ได้ถึง
คลิปที่ผมให้เนี่ยคือคลิปสุจริตครับผมไม่ได้มาต้องการอะไร
แล้วก็ไม่ได้มีครับ
ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรแล้วเราก็ ไม่ได้ให้เงินเขาก็แค่นี้เอง
อ๋อไม่ใช่แล้วน้องมาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ได้ยังไงอะ
นะฮะ
น้องมาเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ได้ยังไง
ผมเป็นคนเอาผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวครับ
เหรอ
ครับผม
เอาผู้ต้องหามามอบตัวแต่
ใช่ตอนที่นู่นครับที่แรก
อ๋อแล้วเราก็การ
ผมเนี่ยคือ พาน้องมาเนี่ย ตอนนั้นน่ะมีแค่นายหลังคนเดียวที่เป็นตามหมายจับ
อ่า ครับ
เราก็เลยอ่ะ นายหลังมามอบตัวเพราะว่ามีหมายจับคนเดียวแต่น้องมาด้วย
อืม ครับ อ่า
มาสองคนก็เลย เอาเข้าไปเลยผมรู้เท่าไม่ถึงการพี่ว่าเพราะตอนนั้นน่ะไม่มีคลิปอะไร
อ่า
ไม่คิดว่าจะเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วผมอ่ะกระทำผิดตรงนั้นผมก็ยอมรับความผิดศาลสั่งจำคุกมาแล้ว
ครับ
ไม่รอลงอาญา แล้วทีเนี้ย ทั้งหมดอ่ะ5 คน ผมเอาเพื่อนทั้งหมดมา3 คนนะตอนหลังมาอีก2นั่นคือถูกต้องตามที่คลิปนั่นคือหลังจากคลิปออกแล้วครับ ก็ทั้งหมดมี5 คน ที่ผมพาเขามามอบตัวส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ประสานไปให้เขามามอบตัวแต่เขาไม่ได้มาเพราะว่าด้วยความกลัวของเพื่อนอะไรเงี้ยเลยหนีไปบ้านเพื่อนที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยอันนั้นคือผมไม่รู้แล้วเพราะไม่ได้ติดต่อแล้ว แต่ส่วนผิดก็ว่าไปตามผิดเขาก็เป็นทางกฎหมายไปอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็อยากจะบอกว่าเราก็ไม่ได้มีการให้เงินอะไรนี่ใช่ไหม
ส่วน ผมแค่จะพูดเฉยๆว่าผมอ่ะไม่ได้เอาเงินให้เขา ผมเอาเงินมาเพื่อมาประกันตัว แล้ว เขาอ่ะคือผมมา2 วันที่แล้วพี่ต้องเรียนความก่อน2 วันที่แล้วเนี่ยผมเห็นข่าว
เยี่ยวที
ประมาณว่าตำรวจท่านผู้การเหมือนกับโดนด้วยแล้วผมไปโดนดันอะไร
วิ ห้องน้ำน้องห้องน้ำอยู่ไหนไม่รู้
แต่แท้ที่จริงแล้ว
ปัสสาวะเฉย
ผมว่าพี่ ได้ไง ผมไม่ได้ออกมาเพื่อมาปกป้องใครผมแค่มาพูดในสิ่งที่ว่า เขาไม่ได้เงินผม
อืม
แค่นี้ผมไม่ทะเลาะกับใครนะผมยืนยันนะ
แล้วมีการเรียกรับเงินอะไรไหมมีการเรียก
ยืนยันว่าเงินไม่ได้เขาไม่ได้เอาไปครับแต่ผมก็ยืนยันอย่างว่าผมไม่ทะเลาะกับใครนะแต่ไม่ใช่เขาก็มาทะเลาะผมอีกทั้งฝั่งที่โดนกล่าวหาหรือโดนนี่มาทะเลาะผมไม่เอานะพี่
แล้วเราสงสัยมาทำไมถึงเรื่องราวมันกลายมาเป็นแบบนี้
คือถ้าถามผมอ่ะผมเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆอะพี่ คือเขาจะทะเลาะกันหรือเปล่าผมไม่รู้เรื่องพี่เข้าใจปะ
ใครทะเลาะกันครับ
สมมติว่าตำรวจเขามีปัญหากันหรือเปล่าผมไม่รู้ไงพี่เข้าใจปะ
อ๋อตำรวจกับตำรวจทะเลาะกันเอง
อันนี้มีโอกาสหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะผมมาไม่ยุ่งพี่เข้าใจปะ
ครับ
ผมผิดผมยอมรับผิดศาลสั่งจำคุกโอเคเราก็ต้องติดคุกครับพี่เพราะว่าเรารักเพื่อนเองอันนี้คือประเด็นนี้แต่ประเด็นที่ เงินสดไม่ได้ให้เขาไป หลักฐานมีกล้องวงจรปิดเขาเป็นคนไปขอทั้งหมดนะกล้องวงจรปิดที่โรงพัก ที่ชลบุรีทุกที่ทุกจุดทั้งที่รีสอร์ทที่ผมพัก เขามีหลักฐานหมดหลักฐานอยู่กับท่านตำรวจที่เป็นเจ้าของสำนวนอยู่แล้วครับ ขอบคุณนะครับพี่ทุกคน ขอบคุณทุกคนครับพี่ขอบคุณครับผมบอกยืนยันก่อนนะว่าผมไม่ได้มาทะเลาะกับใครนะ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่